ไประหว่างทางไปวัดทำบุญ <laughs> ก็แวะเซเว่นไม่ได้ เจอเพิ่งเจอดราก้อนบอลเนี่ย แต่เหลือหกห่อนะฮะ แต่ไอเซย่านี่น่าจะครบหกในแพ็คเขา มาลองดู ว่าจะได้อะไรดีกว่า ขอใช้จิตสัมผัสหน่อย <coughs> ยังไม่โดน ไม่โดน เนี่ยผมว่าอันนี้ <laughs> ผมว่าซองเนี่ยเบจิต้าเนี่ย น่าสนใจมาก หงอคงเหรอ หงอคงนี่ก็น่าสนใจ <coughs> แต่เบจิต้าน่าสนใจสุดๆฟรีเซอร์นี่ไม่น่าใช่แน่ๆเบจิต้าหอดูดิ แต่อาจจะเป็น N ล้วนก็ได้ ขนาด N เรายังมีไม่ครบเลย <coughs> อ่ะแกะ กลายเป็นว่าสองอันนี้ที่น่าสงสัยฮะ <coughs> แกะเลยดีกว่า อาจจะโดนมือดีคัดไปก่อนหรือเปล่า <coughs> ซองโกฮัง เราก็ไม่ได้ดูว่ารีบซื้อมา มันโดนแกะโดนฉีกไปยังวะเนี่ย เห็นมีแบบเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะ <coughs> ฉีกแบบเขาเขาลอกไอ้สกอตเทปมา ก็ฉีกหลังดูแล้วก็ แล้วก็แปะกลับคืนไปเหมือนเดิม ก็แนบเนียน <coughs> ยี่สิบบาทเองซื้อไปเถอะ <coughs> เอาว่า N มีให้ครบก่อนแล้วกันนี้ผมยังไม่ครบเลย N เนี่ย จะสี่ลังแล้วยังได้ไอ้เบอร์เจ็ดสิบอะไรนะไม่มี ขาดไปสองใบนะ N น่ะเหลือเชื่อ ขนาดจะจะสี่ลังแต่ยังเหลืออีกยังเหลืออีกห้าแพ็คนะไม่ได้แกะ ลุ้น เอส อาร์ หน่อย <coughs> เอาดูไอ้ซองที่ไม่ลุ้นก่อน <coughs> ซองไม่ลุ้นทั้งหลาย อาจจะใช่ เอ็นนะฮะ ผู้เฒ่าเต่า <coughs> อาจจะเอ็นล้วนก็ได้นะมันเป็นเศษ โอ้ ไม่ใช่เอาผิด คัดผิดโด ได้ อาร์ อาร์ ซ้ำเลย อาร์ อาร์ เบอร์สิบหก เอ้า ดูฝีมือ จิตสัมผัสไม่ได้เรื่อง โดนหลอก ได้ อาร์ อาร์ ก็ยังดี ฟิเซอร์เนี่ยไม่ใช่แน่ๆ เอ๊ะสองไอ้โกหังอะไรเงี้ย ใช่เสย สามหก อันเนี้ย อันเนี้ยดู <laughs> ดูนั่นมากเลย อันนี้เป็นล็อตศูนย์แปดศูนย์ห้านะ <coughs> เอ้ย โดนหลอกจริงด้วยนี่ โอ้โห เออไว้เขาหลอกเราได้ ไม่เป็นไรหรอกไงเราก็เหมา <coughs> ได้ อาร์ อาร์ มาก็รอดตัวไป หมด ได้ อาร์ อาร์ มา แต่มันมีเขาว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออกเป็นลายเม็ดฝน ลายเม็ดฝน เป็น อาร์ อาร์ เอส ที อาร์ เอส อะไรสักนะประมาณนั้นที่ยังไม่เห็นนะ มีคนได้แล้วมั้งที่เป็นรูปทรังเลย โอ้ยแมงวันเข้ามาในห้องนอนอีก <coughs> ปรับเปรียวซะด้วย <coughs> เหนื่อยเลย ให้ลุ้นสติกเกอร์ต่อ หาถุงมาเก็บเดี๋ยวไปบริจาค <coughs> เก่งจ้า วันนี้มีงานไทเฟกไง ใครไปหักไปรถติด ยังไม่ได้ไกลบ้านเลยเท่าไหร่นะ เมืองทองใช่ไหม ไทเฟก แต่แบบไปแล้ว รถติด ไปดูของก็มีบิ๊กการ์ดที่มันเป็นรูปบิ๊กการ์ดไง <laughs> เฉยๆ ไอ้บิ๊กการ์ดเป็นรูปกล่องใช่ไหม กล่องเรียงย่า สีม่วงกับสีแดงอะไรแบบเฉยๆ เออ ถ้ามันเป็นพวก รูปการ์ตูนอะไรค่อยน่าสนใจหน่อย เอาที่ชอบอะใครชอบก็ไปทางไหนก็ไปทางนั้น <coughs> อันนี้ล็อตสิบห้าศูนย์ห้านะ เขาว่าดี เขาว่าดี เผื่อได้ แอล หนึ่งศูนย์เก้า มาซองแรก เอา บี ซี สาม เจมินี่ ไอ้ บี ซี เป็นเป็ด <coughs> ไม่ใช่ จี ซี สติกเกอร์ดูมันบางๆลงเปล่าวะ เบอร์หกสิบเจ็ด <coughs> โอ้โห มาอีกแล้วขาเอาเลย จี ซี Laser จี ซี หก กับไอโอเรีย <coughs> เอา พี ซี ห้าได้ไหมอันนี้สองร้อยสี่เอ็ด ร้อยสามสี่ ร้อยหกเอ็ด เจ็ดสิบสาม ห้าสิบ เอ้า ทอรัส ขาดพอดีจริงๆ เอาไปแปะเล่มธรรมดาก็ได้นะเนี่ย ครบเล่ม <coughs> จี ซี สอง สองร้อยยี่ ร้อยห้าเก้า ร้อยสิบเจ็ด อิคิ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเลยหายาก <coughs> เอ้า ควายซ้ำเลย สองตัว จี ซี สอง มาเพียบ เอาหนึ่งเก้าดีวะ มีเฮนะโอจ่าไม่ใช่ นึกว่าร้อยสี่จาเมียน สองร้อยนี่ไม่ใช่ ซาจิ จี ซี หก หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามแปด เบอร์สิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด ร้อยสี่สิบ กับร้อยยี่สิบสาม กิกิ อีกสองห่อสุดท้าย <coughs> อะไรพิเศษไหม อะไรพิเศษจะอินเสิร์ตมาให้ เพิ่ม หนึ่งเก้าแปด สองสามเจ็ด หนึ่งศูนย์เก้า ไชน่ามาอีกแล้ว ไชน่า เอ็น หนึ่งศูนย์เก้า เอาเจ็ดสิบเก้า <coughs> โอ้โหได้สามใบป่ะ ทำไมใบนี้มันดูหนาหนา หนึ่งเก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้าสอง ไอโอลอสกับ <coughs> มิโล สั่นใช่ สองสุดท้าย มีทีเด็ดหรือเปล่า <coughs> โอ้ที่สี่สิบสอง พิเซส หนึ่งหนึ่งสองเอาอาริก้าคาเปล่าหนึ่งศูนย์สาม เก้าเอ็ด เบอร์สามกับหนึ่งสี่เจ็ด ไปเงียบๆไม่มีอะไรก็มีเนี่ยตามเนี้ย มี เอ็น หนึ่งศูนย์เก้า